พระราชาของเราน่ะ ทรงโปรดปรานการล่าสัตว์ และโปรดเสวยเนื้อกวางเอาเสียมากๆ จนชาวบ้านต้องต้อนพวกเรามาอยู่ในพระราชอุทยาน เพื่อให้พระราชาทรงล่าสัตว์ได้อย่างสบาย เราสองตัวน่ะโชคดีที่พระองค์ทรงเมตตาไว้ชีวิต แต่พี่น้องเราสิต้องหลบลูกธนูกันหัวซุกหัวซุน ไหนๆกวางทุกตัวก็จะต้องถูกยิงตายหมด ข้าว่าเราควรจัดเวรให้กวางไปนอนรอพระราชาวันละตัวดีกว่า กวางตัวอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน เจ้าเห็นว่ายังไงล่ะสาคะ ก็ดีเหมือนกันนิโครธ เราจัดเวรสลับกันวันละตัว เริ่มที่ลูกน้องของเจ้าก่อน วันต่อไปก็ลูกน้องของข้า
ท่านสาขะ ข้าท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มที ไม่อยากให้ลูกต้องมาตายด้วย โปรดสงสารข้าเถอะ ขอท่านได้โปรดเปลี่ยนให้กวางตัวอื่นไปเข้าเวรแทนข้าก่อน เมื่อข้าออกลูกแล้ว ข้ายินดีจะไปตายทันที
ไม่ได้ เวรเจ้าเจ้าก็ต้องไป จะให้กวางตัวอื่นไปตายแทนเจ้าได้ยังไงกัน
โถท่าน ยังไงลูกของข้าก็ต้องเกิดมาเป็นลูกน้องของท่าน โปรดเมตตาลูกข้าด้วยเถอะ
นั่นมันเรื่องของเจ้า ยังไงเจ้าก็ต้องไป
แม่จะทำยังไงดีลูกเอ้ย เจ้าไม่ควรมาตายเลยจริงๆ จริงสิ ท่านนิโครธอาจจะช่วยเราได้
ได้สินางกวาง เจ้าอย่ากังวลไปเลย กลับไปพักผ่อนเถอะ อ้าว ท่านกวางนิโครธ ท่านมาอยู่ทำไมที่นี่ พระราชาทรงพระราชทานอภัยโทษให้ท่านตั้งแต่วันแรกแล้วนี่ อะไรกัน เรื่องอะไรพญากวางทองของข้าถึงอยากตายอย่างนั้นเล่า นี่เจ้ากวางนิโครธ นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าได้สัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ฆ่าเจ้าจำไม่ได้หรือ ข้าแต่พระราชา ข้าพเจ้ายังจำพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้ดี แต่วันนี้ข้าพเจ้ามาแทนนางกวางท้องแก่ที่น่าสงสารตัวหนึ่งพระเจ้าข้า นางใกล้จะคลอดเต็มทีไม่อยากให้ลูกต้องมาตาย จึงมาปรึกษาข้าพเจ้าว่าควรจะทำอย่างไร ข้าพเจ้าจึงได้มาแทนนางนี่แหละพระเจ้าข้า เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานแท้ๆยังรู้จักสละชีวิตเพื่อผู้อื่น เราสิเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดิน แต่กลับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ได้ทุกวัน เอาละนิโครธ เจ้ากลับไปบอกบริวารของเจ้าเถอะว่าเราให้อภัยทานแก่พวกเจ้าทั้งหมด และจะไม่ฆ่าสัตว์อีกต่อไป